I'm turning forty-eight and I think I need to meet someone more grown.
I have a really beautiful client. She's thirty-one.
I wasn't really thinking thirties.
คุณเคยสงสัยไหมครับว่าความรักที่ใช่จริงๆแล้วควรหน้าตาเป็นแบบไหน เป็นความรักที่ทุกอย่างลงล็อกเป๊ะๆเหมือน checklist ในหัวเรา หรือเป็นเพียงความรักที่บางครั้งเต็มไปด้วยความผิดพลาด ความไม่สมบูรณ์ แต่กลับทำให้เรารู้สึกจริงใจกว่าที่เคย วันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับ Materialists หนังโรแมนติกคอมเมดี้ดราม่าของ A ยี่สิบสี่ จากฝีมือผู้กำกับ Celine Song เจ้าของผลงาน Past Lives ที่ทำให้เราหลายคนเสียน้ำตา หนังเรื่องนี้ไม่ได้เพียงเล่าแค่ความฟุ้งฝัน แต่ถามตรงๆถึงราคาของความรักในโลกที่เต็มไปด้วยเงิน ชื่อเสียง และภาพลักษณ์ เรื่องราวของลูซี่ แมสัน อดีตนักแสดงที่ผันตัวมาเป็นแมทช์เมเกอร์ เธอคือคนที่จับคู่ให้คนรวย หรูหรา และเลือกมากกว่าที่ใครจะรักได้ จริงๆ ในขณะเดียวกัน เธอเองก็กลับติดอยู่ในระหว่างความรักเก่าที่เรียบง่าย กับชีวิตใหม่ที่ดูเหมือนจะสมบูรณ์แต่ไร้หัวใจ และนี่คือหนังที่ทำให้เราถามตัวเองว่า ในโลกที่ทุกอย่างถูกทำให้เป็นสินค้า แม้กระทั่งความรักเอง เรายังจะเชื่อในรักแท้อยู่หรือเปล่า
And because they're hopeful.
Oh my God. <laughs> I need you so badly.
Yeah, I'm desperate.
Part หนึ่ง ถ้าเราพูดถึงชื่อ Celine Song หลายคนอาจจะนึกถึง Past Lives หนังรักเรียบง่ายแต่แทงลึก ที่ทำให้ สองพันยี่สิบสาม เป็นปีที่ผู้ชมหลายคนจดจำไม่ลืม งานเล่าที่ดูเงียบแต่สะเทือนใจ เพราะมันพาเราไปสำรวจความสัมพันธ์ที่ค้างคาอยู่ระหว่างโลกจริงกับโลกที่อาจเป็นไปได้ ในปี สองพันยี่สิบห้า เธอกลับมาพร้อม Materialists ภายใต้การสนับสนุนของ A ยี่สิบสี่ ค่ายที่เรารู้กันดีว่าไม่กลัวจะหยิบประเด็นยากหรือนอกกรอบ มาขยายให้กลายเป็นหนังที่มีเสน่ห์และกวนใจผู้ชมไปพร้อมกัน คราวนี้ Celine Song หยิบเอาโรแมนติกคอมเมดี้แนวที่คนมักคิดว่าต้องเบาสบาย มาสวมโครงสร้างที่มีทั้งความ dark เสียดสี และตั้งคำถามต่อความรักยุคสมัยที่ทุกอย่างถูกแปลงเป็นสินค้า ทีมนักแสดงหลักก็ไม่ธรรมดา Dakota Johnson รับบทลูซี่แมสัน ผู้หญิงที่เคยล้มเหลวในฐานะนักแสดง แต่กลับประสบความสำเร็จในอาชีพการเป็นแมทช์เมเกอร์หรือคนจับคู่ให้คนอื่น เธอคือคนที่ช่วยให้คนรวยตามหารักที่ perfect on paper แต่กลับไม่มั่นใจในรักของตัวเอง Chris Evans รับบทจอห์น อดีตแฟนเก่าของลูซี่ ผู้ชายธรรมดาที่ไม่สามารถมอบความมั่นคงทางการเงิน แต่เต็มไปด้วยความรักที่จริงใจให้ลูซี่ แต่ลูซี่ก็ทิ้งไป และ Pedro Pascal ในบทแฮร์รี่ คาสติโล ชายผู้ร่ำรวย มีทุกอย่างในสายตาสังคม แต่ก็ซ่อนความไม่มั่นคงบางอย่างไว้ภายใต้ภาพลักษณ์ที่สมบูรณ์แบบเกินจริง การรวมตัวของทั้งสามคนทำให้เรื่องนี้ไม่ใช่แค่รักสามเส้า แต่เป็นการวางทางเลือกของชีวิตที่ทุกคนต้องเคยคิด ควรเลือกคนที่ใช่ในหัวใจ หรือใช่ในสมการชีวิต เมื่อมองกว้างออกไป Materialists จึงไม่ใช่แค่หนังธรรมดา แต่มันคือการสะท้อนว่าโลกยุคนี้ ความสัมพันธ์ถูกประเมินค่าด้วยอะไร เงิน สถานะ หรือความรู้สึกที่จริงแท้
Why does anyone even get married?
Because they're lonely. Not for one, two, ten years, but forever.
Part สอง หนังเปิดให้เราเห็นชีวิตของลูซี่ เมสัน ที่ตอนนี้กลายเป็นคนสำคัญในบริษัทจับคู่อดอใจกลางนิวยอร์ก เธอเคยเป็นนักแสดงที่ล้มเหลว แต่กลับประสบความสำเร็จในบทบาทใหม่ ไม่ใช่ฐานะคนที่ยืนบนเวที แต่ในฐานะคนที่เขียนบทให้คนอื่นได้พบรัก แต่ความสำเร็จนี้ไม่ได้มาพร้อมกับความสุขเสมอไป เพราะลูกค้าของเธอเต็มไปด้วยมาตรฐานที่สูงเกินจริง ทุกคนอยากได้รักที่ perfect ไม่ยอมลดข้อแม้ใดๆลงมาแม้แต่น้อย จนลูซี่เริ่มเหนื่อยล้าเหมือนกำลังขายฝันมากกว่าขายความจริง เรากำลังเห็นตัวอย่างชัดๆ ผ่านลูกค้าคนสำคัญอย่างโซฟี ผู้หญิงที่ไม่เคยยอมลดสเปคลงมาเลย ทั้งที่โอกาสเจอใครสักคนที่ครบทุกข้อนั้นแทบเป็นไปไม่ได้ และบางครั้งลูซี่ก็ต้องพยายามปลอบใจเธอหลังถูกปฏิเสธซ้ำแล้วซ้ำเล่า และหนังก็พาเราไปในฉากงานแต่งที่ลูซี่ภูมิใจ เพราะมันคือคู่รักลำดับที่ เก้า ที่เธอจับคู่สำเร็จ แต่แทนที่มันจะเป็นฉากแห่งความสุข กลับเป็นฉากที่เต็มไปด้วยคำถาม เจ้าสาวร้องไห้เพราะรู้สึกว่าตัวเองกำลังแต่งงานด้วยเหตุผลที่ตื้นเขินและเต็มไปด้วยแรงกดดัน ลูซี่ต้องเป็นคนโน้มน้าวให้พิธีดำเนินต่อไป ทั้งที่ในใจเธอเองก็ไม่แน่ใจว่ามันคือความรักจริงๆหรือเปล่า และนี่คือจุดที่ตัวละครสำคัญอีกสองคนก้าวเข้ามาในชีวิตเธอ แฮร์รี่ คาสติโล แสดงโดย Pedro Pascal นักลงทุนผู้ร่ำรวยและเป็นพี่ชายของเจ้าบ่าว เขาได้ยินลูซี่เสนอขายบริการ Matchmaking ให้แขกในงานและเริ่มสนใจเธอทันที แฮร์รี่คือภาพแทนของชีวิตที่สมบูรณ์แบบบนกระดาษ เขามีเงิน มีเสน่ห์ และที่สำคัญคือสนใจลูซี่อย่างจริงจัง จอห์น ฟินช์ แสดงโดย Chris Evans อดีตแฟนเก่าของลูซี่ที่เคยรัก แต่เลิกลากันไปเพราะปัญหาการเงิน ตอนนี้เขาทำงานเป็นพนักงานเสิร์ฟอยู่ในงานแต่ง และยังคงพยายามตามฝันที่เป็นนักแสดง แม้จะยังไม่เคยประสบความสำเร็จ การเผชิญหน้ากับชายสองคนนี้ในคืนเดียวกัน ทำให้ชีวิตของลูซี่ถูกดึงไปเหมือนคนละทิศ ด้านหนึ่งคือแฮร์รี่ที่เหมือนจะมอบทุกอย่างที่เธอต้องการได้ อีกด้านหนึ่งคือจอห์นที่มอบสิ่งที่เธอเคยเชื่อว่าเป็นรักแท้ แต่แลกมาด้วยความไม่มั่นคง นี่คือจุดเริ่มต้นของความขัดแย้งใน Materialists คำถามที่ว่าเราควรเลือกความรักที่ทำให้ชีวิตมั่นคง หรือความรักที่ทำให้หัวใจเราเต้นแรงกันแน่
We're looking for a nursing home partner and a grave buddy. Who our partner is determines our whole life. But the math doesn't add up.
Part สาม หลังจากงานแต่ง ลูซี่เริ่มปล่อยให้แฮร์รี่ คอสเตลโลเข้ามาในชีวิตมากขึ้น เขาไม่เพียงพาเธอไปดินเนอร์สุดหรูตามร้านดังๆ แต่ยังมอบความรู้สึกมั่นคงที่เธอไม่เคยสัมผัสมาก่อน ลูซี่เคยตั้งปณิธานว่าตายไปคนเดียว หรือไม่ก็ต้องแต่งงานกับคนรวยเท่านั้น เริ่มรู้สึกว่าแฮร์รี่คือคนที่ทำให้ความคิดนี้กลายเป็นจริงได้ ในขณะเดียวกัน ความสัมพันธ์ที่ดูเหมือนจะลงตัวนี้ก็ส่งผลต่อการทำงานของลูซี่ให้กลับมามีแรงบันดาลใจอีกครั้ง เธอเชื่อว่าถ้าเธอสามารถมีรักที่เป็นไปได้ ลูกค้าของเธอก็ควรจะได้เจอความรักนั้นเช่นกัน เราเห็นฉากเล็กๆ อย่างการที่ลูซี่ได้รับข่าวดีจากมาร์ค หนุ่มที่บอกว่าอยากสานต่อความสัมพันธ์กับโซฟี ลูกค้าคนโปรดของเธอ มันเหมือนเป็นสัญญาณว่าทุกอย่างกำลังจะเป็นไปในทิศทางที่ถูกต้อง แต่ความสุขนี้อยู่ได้ไม่นาน ในวันเดียวกัน ไวโอเลต เจ้านายของลูซี่เข้ามาหาเธอพร้อมข่าวร้าย โซฟีกำลังจะฟ้องร้องบริษัทอดอร์หลังจากที่ถูกมาร์คทำลายร่างกายในการเดท ลูซี่ตกใจรู้สึกผิดมหาศาล เพราะเธอคือคนที่จัดการเรื่องนี้ให้โซฟีโดยตรง ไวโอเลตพยายามบอกลูซี่ว่านี่คือเรื่องที่อยู่นอกเหนือการควบคุม แต่ก็สั่งให้เธอลาพักยาวสี่สัปดาห์ และห้ามติดต่อโซฟีเด็ดขาด เพื่อป้องกันปัญหาทางกฎหมาย นี่คือจุดหักเหสำคัญครั้งแรก มันทำให้ชีวิตการงานที่ลูซี่ภูมิใจ พังทลายลงในชั่วข้ามคืน ความเชื่อมั่นที่ว่าเธอคือคนที่สามารถสร้างรักแท้ให้ใครก็ได้ กลับกลายเป็นคำถามใหญ่โตว่าที่ผ่านมา เธออาจเป็นเพียงแค่แม่สื่อที่ขายฝัน โดยไม่สนใจว่ามันทำลายใครหรือเปล่า และในช่วงที่เธออ่อนแอที่สุด คนที่เธอได้เจออีกครั้งคือจอห์น อดีตแฟนเก่าที่ตอนนี้เริ่มมีโอกาสเล็กๆ ในวงการการแสดง เขาเชิญลูซี่และแฮร์รี่ไปดูละครเวทีที่เขาเล่น แม้จะเป็นการแสดงเล็กๆ แต่สำหรับจอห์น มันคือความภูมิใจที่สุดในชีวิต และนั่นเอง ลูซี่ก็เริ่มนึกถึงความจริงใจที่ต่างจากชีวิตหรูหรากับแฮร์รี่ แต่ปัญหาคือ ทุกครั้งที่จอห์นพยายามปลอบใจ เธอกลับรู้สึกเหมือนถูกตอกย้ำถึงความล้มเหลวของตัวเอง และนี่คือความตึงเครียดค่อยๆขยาย แฮร์รี่มอบโลกที่มั่นคงและสมบูรณ์แบบแต่กลวงเปล่า จอห์นมอบความจริงใจแต่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน ส่วนโซฟีคือเงาที่คอยตามหลอกหลอนให้ลูซี่ตั้งคำถามกับบทบาทของเธอในโลกแห่งความรักที่เป็นสินค้า
I don't think I'm very good at my job anymore. We promised them love.
So where does that leave us?
Part สี่ แม้ไวเลตจะเตือนนักหนาว่าอย่าเข้าไปยุ่งกับโซฟี แต่ความรู้สึกผิดทำให้ลูซี่ทนไม่ไหว เธอเลือกจะตามหาลูกค้าคนนี้ด้วยตัวเอง เพื่อขอโทษและอธิบายให้เข้าใจว่าไม่ได้ตั้งใจทำลายใคร แต่การเผชิญหน้ากลับไม่เป็นอย่างที่หวัง โซฟีไม่เพียงแต่ปฏิเสธคำขอโทษ แต่ยังด่าลูซี่อย่างเจ็บแสบว่าเป็นแค่แมงดาที่เอาผู้หญิงไปป้อนให้ผู้ชายโดยไม่สนใจว่าจะเกิดอะไรขึ้น เธอมองว่าลูซี่ไม่ต่างอะไรจากการค้าความรักด้วยความสะเพร่าและเห็นแก่เงิน คำพูดนี้แทงใจลูซี่อย่างแรง เพราะมันตรงกับสิ่งที่เธอเองก็เริ่มสงสัยมาตลอด อาชีพที่เธอทำอยู่นั้นแท้จริงแล้วเป็นการช่วยให้คนเจอรักแท้ หรือแค่สร้างตลาดขายฝันให้คนที่กลัวความเหงากันแน่ ในขณะเดียวกัน ความสัมพันธ์กับแฮร์รี่ก็เริ่มเผยให้เห็นด้านที่ไม่สมบูรณ์แบบเลยเสียทีเดียว เมื่อลูซี่เตรียมตัวเดินทางไปไอซ์แลนด์กับเขา เธอบังเอิญเจอกล่องแหวนหมั้นในกระเป๋าแฮร์รี่ที่ควรจะเป็นสัญญาณของความมั่นคงใช่ไหม แต่สิ่งที่เธอค้นพบในคืนนั้นกลับทำให้เธอสะเทือนใจยิ่งกว่าเดิม แฮร์รี่สารภาพว่าเขาเคยทุ่มเงิน สองแสน ดอลลาร์ไปกับการผ่าตัดยืดกระดูกขา เพื่อให้ตัวเองดูสูงขึ้นไม่กี่เซนติเมตร สำหรับเขา การศัลยกรรมนี้คือการเติมเต็มความมั่นใจในการขาดหายไปตลอดชีวิต แต่สำหรับลูซี่ มันคือเครื่องย้ำเตือนว่าแฮร์รี่เองก็เป็นเหยื่อของโลกที่หมกมุ่นกับภาพลักษณ์และมาตรฐานที่ไม่มีวันพอ นี่คือจุดแตกหัก ทั้งคู่ยอมรับว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้ไม่ได้เกิดจากความรักจริงๆ แต่มันเป็นเพียงเพราะเราต่างตอบโจทย์ใน checklist ของกันและกัน จึงมาคบกันได้เท่านั้น พวกเขาเลือกเลิกกันด้วยดี ท่ามกลางรสขมที่ยิ่งตอกย้ำว่าชีวิตที่ดู perfect อาจจะไม่มีอะไรอยู่ข้างในเลย หลังจากลูซี่กลับไปหาคนที่เธอไม่คิดว่าจะกลับไปหา จอห์น อดีตแฟนเก่า ผู้ชายที่ไม่มีเงิน ไม่มีความมั่นคง แต่มีบางสิ่งที่เธอกลับมาคิดถึง ความจริงใจและความรักที่ไม่ได้ถูกตีราคา นี่คือการปูทางสู่ครึ่งหลังของเรื่อง ที่ลูซี่ต้องเลือกให้ได้ระหว่าง ความรักที่ไม่มีหลักประกัน กับชีวิตที่มั่นคงแต่ไร้หัวใจ เธอพร้อมจะเสียสละอะไรเพื่อให้ได้สิ่งที่แท้จริงนี้กันแน่
When I see your face, I see wrinkles and children that look like you.
What I'm looking for, and I know I can make your life better.
Part ห้า หลังจากเลิกลากับแฮร์รี่ ชีวิตของลูซี่เหมือนว่างเปล่า เธอไม่มีงาน ไม่มีบ้านให้กลับ เพราะปล่อยเช่าไว้แล้ว และที่สำคัญที่สุดคือไม่มีคำตอบว่าตัวเองกำลังมองหาอะไรในชีวิต ในจังหวะนั้นเอง จอห์นก้าวเข้ามา ชายที่เธอเคยรัก แต่เลือกที่จะเดินหนีและไม่มีความมั่นคงทางการเงิน เขาอ้าแขนรับเธอกลับมาอย่างไม่มีข้อแม้ และชวนไปเที่ยวอัพสเตทนิวยอร์กด้วยเงินที่เขาหาได้จากการเล่นละครเล็กๆบนเวที มันอาจจะไม่หรู ไม่สมบูรณ์แบบ แต่กลับเต็มไปด้วยความรู้สึกอบอุ่นที่ลูซี่ไม่ได้สัมผัสมานาน ฉากที่ทั้งคู่บุกงานแต่งคนแปลกหน้า และจบลงด้วยการจูบกัน คือช่วงเวลาที่เหมือนทำให้ลูซี่ได้ย้อนกลับไปเป็นตัวเองอีกครั้ง ผู้หญิงธรรมดาที่หัวใจเต้นแรง ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญทางด้านความรักที่คอยบริการความฝันให้กับใคร แต่ทันทีที่จอห์นถามอย่างตรงไปตรงมาว่าเรากลับมาเป็นคู่กันอีกครั้งได้ไหม ลูซี่ก็ยังไม่กล้าตอบ เธอสารภาพว่าเธอยังติดกับดักของค่านิยมและความคาดหวังว่าความรักที่ดีต้องมั่นคงและมีเงินรองรับ จอห์นจึงพูดในสิ่งที่กลายเป็นหัวใจของหนัง เขายอมรับว่าเขาอาจจะมอบชีวิตที่ไม่มั่นคงให้ลูซี่ แต่เขาสามารถมอบความรักที่จริงแท้ และเขาพร้อมจะรักเธอไปทุกวัน แม้จะต้องเหนื่อย ต้องล้ม ต้องสู้ก็ตาม ในขณะที่ลูซี่กำลังลังเลอยู่นั้น เหตุการณ์สำคัญก็เกิดขึ้น โซฟีโทรมาหาเธอด้วยเสียงสั่นเครือ บอกว่าผู้ชายที่ทำร้ายเธอครั้งก่อนมาดักอยู่หน้าห้อง แต่ตำรวจไม่ยอมช่วยเพราะเขายังไม่ได้บุกเข้ามา ลูซี่และจอห์นรีบขับกลับเข้าไปในเมืองทันที แต่เมื่อไปถึงมาร์คก็หายตัวไปแล้ว สิ่งที่เหลืออยู่คือโซฟีที่แตกสลาย และกลัวว่าต้องตายไปคนเดียว ในห้องเล็กๆแห่งนั้น ลูซี่และโซฟีพูดคุยกันทั้งน้ำตา โซฟีระบายความรู้สึกไร้ค่าที่สังคมมอบให้กับผู้หญิงที่กล้าตั้งมาตรฐาน จนกลายเป็นคนถูกโทษ ทั้งที่จริงๆแล้วเธอแค่อยากเจอความรักที่แท้จริง ลูซี่จึงกุมมือและบอกว่าเธอจะอยู่ตรงนี้ไม่ให้โซฟีต้องเผชิญความกลัวเพียงลำพังอีกต่อไป นี่คือช่วงเวลาที่ลูซี่กลับมาพบตัวเอง จากผู้หญิงที่ครั้งหนึ่งขายความรักเป็นสินค้า กลับกลายเป็นคนที่เลือกจะปกป้องความรักในความหมายที่จริงแท้ที่สุด และได้เห็นโซฟีเริ่มลุกขึ้นฟ้องร้องและปกป้องสิทธิ์ของตัวเอง ก็เหมือนการปลดล็อกให้ลูซี่ตัดสินใจได้ว่าเธออยากมีชีวิตแบบไหนต่อจากนี้
She does OnlyFans now too.
Good for him.
Is that my charger? When I see your face,
Part หก หลังจากเหตุการณ์ช่วยโซฟีผ่านคืนเลวร้ายนั้น ลูซี่ก็เริ่มเห็นชัดเจนว่าความรักไม่ได้มีสูตรสำเร็จ ไม่ได้วัดจากจำนวน checklist ที่ตรงตามเงื่อนไข แต่คือการเลือกอยู่เคียงข้างใครสักคน แม้โลกภายนอกไม่เห็นด้วยก็ตาม และในเวลานี้ จอห์นก็กลับมามีบทบาทสำคัญที่สุดในชีวิตเธออีกครั้ง เขาสารภาพตรงๆ ว่าแม้แต่เขาอาจจะไม่มีเงินทองหรือชื่อเสียง แต่เขาจะเตือนตัวเองทุกวันว่าเขารักลูซี่ และพร้อมพยายามสร้างชีวิตร่วมกัน ลูซี่ฟังแล้วถึงกับน้ำตาคลอ เพราะนี่คือสิ่งที่เธอเฝ้ารอมาตลอดโดยไม่รู้ตัว ความรักที่ไม่ต้องการอะไรตอบแทน ลูซี่พยายามบอกว่าเธอสามารถดูแลตัวเองได้ ไม่จำเป็นต้องมีผู้ชายมาทำให้ชีวิตสมบูรณ์ แต่จอห์นก็ไม่ยอมถอย เขาไม่ได้เสนอความมั่นคงทางการเงิน เขาเพียงเสนอหัวใจที่มั่นคงต่างหาก สุดท้ายลูซี่ก็ยอมเปิดใจ และทั้งคู่ก็ตัดสินใจกลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้ง ในด้านงาน ไวโอเลตโทรมาแจ้งข่าวว่าโซฟีเริ่มออกเดทกับคนใหม่ที่อดอร์จับคู่ให้ และแฮร์รี่เองก็สมัครเป็นลูกค้าของบริษัทแล้วเหมือนกัน เรื่องราวของพวกเขายังคงดำเนินต่อไป แต่ลูซี่กลับไม่รู้สึกผูกพันกับเส้นทางนี้อีกต่อไปนัก ไวโอเลตเสนอให้ลูซี่ขึ้นมาบริหารสาขานิวยอร์กพร้อมเงินเดือนที่เธอจะเรียกเท่าไหร่ก็ได้ แต่ลูซี่บอกตรงๆว่าเธอคิดจะลาออก เพราะไม่อยากเป็นหนึ่งในระบบที่เปลี่ยนแปลงความรักให้เป็นสินค้าอีกแล้ว หนังปิดฉากด้วยฉากเล็กๆแต่อบอุ่น ลูซี่และจอห์นนั่งกินข้าวกลางแจ้งในเซ็นทรัลพาร์คแบบเรียบง่าย ไม่มีดินเนอร์หรู ไม่มีแหวนเพชรแพงๆ มีเพียงแหวนดอกไม้ที่จอห์นสวมให้เธอ ก่อนจะพูดติดตลกว่าอยากจะทำการตัดสินใจทางการเงินที่แย่ๆด้วยกันไหม ลูซี่หัวเราะและตอบตกลงก่อนทั้งคู่จะจูบกัน ในช่วงเครดิตเราเห็นภาพคู่รักหลายคู่ รวมถึงลูซี่และจอห์นเดินเข้าไปขอใบอนุญาตแต่งงานที่ City Clerk's Office มันไม่ใช่ฉากโรแมนติกเวอร์วัง แต่มันคือภาพของความรักจริงๆ ที่เต็มไปด้วยความไม่สมบูรณ์แบบ ทว่าเป็นสิ่งที่ทำให้คนสองคนอยากอยู่ด้วยกัน
Why not?
Because he's good looking and rich. Probably doesn't have roommates.
How is David?
He moved in with his fiance.
The TikTok girl?
Part เจ็ด เมื่อมองย้อนกลับไป Materialists ไม่ใช่เพียงแค่หนังรักโรแมนติกคอมเมดี้ แต่คือการเสียดสีโลกยุคใหม่ ที่แม้แต่ความรักก็ถูกทำให้เป็นสินค้า ลูซี่เริ่มจากคนขายฝัน จับคู่ให้คนรวยตาม checklist แต่เหตุการณ์ของโซฟีทำให้เธอรู้ว่าความรักที่วัดกันด้วยมาตรฐานและภาพลักษณ์อาจทำร้ายคนได้จริงๆ ผู้ชายสองคนในเรื่องคือภาพตรงข้ามกันอย่างชัดเจน แฮร์รี่คือชีวิตที่สมบูรณ์แบบบนกระดาษ รวย ดูดี แต่กลวงเปล่า จอห์นไม่มีเงิน ไม่มีความมั่นคง แต่มีความรักที่จริงใจ แก่นของหนังคือ ลูซี่เลิกตัดสินใจด้วย checklist แล้วหันกลับมาเชื่อในความรู้สึกแท้จริง จบด้วยการเลือกการตัดสินใจในการเงินที่เลวร้ายแต่เต็มไปด้วยความรักที่จริงใจ ธีมใหญ่ของหนังคือความรักที่ถูกทำให้กลายเป็นสินค้า ภาพลวงตาของความสมบูรณ์แบบ และการเลือกด้วยหัวใจแทนที่จะเลือกด้วยสูตรสำเร็จ และนี่คือสิ่งที่ทำให้ Materialists แตกต่าง ใช้โครงสร้างรอมคอมเพื่อถามคำถามที่หนักหน่วงที่สุดว่า ในโลกที่ทุกอย่างถูกซื้อขายได้ เรายังจะเชื่อในรักแท้อยู่ไหม
Twelve million.
Not gonna marry him, are you?
An impossible fantasy.
How much is this apartment?
Outro นี่คือการสรุปและวิเคราะห์ Materialists จาก A ยี่สิบสี่ ครับ หนังที่ใช้โครงสร้างโรแมนติกคอมเมดี้แต่กลับซ่อนเอาประเด็นจริงจังอย่างเงิน ชื่อเสียง มาตรฐานสังคม และบาดแผลของผู้หญิงไว้อย่างเข้มข้น มันเป็นหนังที่ถามเราตรงๆว่า ในโลกที่ความรักถูกเปลี่ยนให้เป็นสินค้า เรายังจะเชื่อรักแท้อยู่ไหม เรื่องราวของลูซี่ จอห์น และแฮร์รี่สะท้อนให้เห็นว่าความสมบูรณ์แบบเป็นเพียงภาพลวงตา ในขณะที่ความไม่สมบูรณ์แบบอาจจะเป็นสิ่งที่จริงแท้และจับต้องได้มากกว่า สุดท้ายแล้ว Materialists ไม่ได้ให้คำตอบตายตัว แต่ทำให้ผู้ชมแต่ละคนต้องย้อนกลับไปถามตัวเอง ว่าหัวใจตัวเองต้องการอะไรกันแน่ ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ แล้วก็คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ถ้าอยากสนับสนุนเพิ่มเติมสามารถกด Super Thanks ไว้ใต้คลิปได้เลยครับ และถ้าคุณจะเลือกความรักที่ถูกต้องบนกระดาษ หรือจะยอมรับความรักที่อาจผิดพลาดแต่จริงใจ คุณจะเลือกอะไร ลองคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันนะครับ ผมอยากรู้ว่าคุณคิดยังไงสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ